เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านประธานกรรมาธิการปฏิรูปเศรษฐกิจและการเงินและการคลังและคณะทุกท่าน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและสมาชิกผู้ร่วมเสวนาทุกท่าน ดิฉันนิตยาพรสุวรรณชินภาคประชาชนนะคะ เอ่ออยากจะพูดเรื่องด้านความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ เมื่อกี้ก็อยากจะขอเรียกร้องให้มีการปฏิรูปทางกฎหมายโดยการเพิ่มเติมกฎหมายป้องกันการผูกขาดหรือสร้างความ สร้างโอกาสให้มีการแข่งขันทางธุรกิจมากขึ้นอย่างยุติธรรม โดยปราศจากการบีบคั้นหรือกีดกันไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมจากบริษัทใหญ่ ก่อนที่สังคมไทยเราจะถูกครอบงำอย่างเบ็ดเสร็จเท่าที่ทราบประเทศไทยเรามีพรบการแข่งขันการค้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ถ้าตามที่ผ่านมารู้สึกจะไม่มีผลใช้บังคับ อย่างแท้จริงเลยนะคะทีนี้ตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยเราจะมีปัญหาเยอะแยะบริษัทใหญ่ครอบงำบริษัทเล็กโชห่วยหายไปหมดเลยนะคะก็อยากจะขอพูดว่าให้ ปรับปรุงปฏิวัติกฎหมายนี้ให้ใช้ได้อย่างแท้จริงแล้วก็มี มีโทษให้ปรับให้มากไม่ใช่สามปีกับหกล้านซึ่งมันน้อยมากสำหรับบริษัทใหญ่นะคะให้มากๆขึ้นเลยนะคะ กฎหมายการผูกขาดและโดยเฉพาะพรบการแข่งขันการทางการค้าขอให้แก้ส่วนที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ให้อยู่ในบังคับนี้ด้วยไม่มีข้อยกเว้นนะคะเพราะเท่าที่ผ่านมาไม่มีรัฐวิสาหกิจอยู่ในข้อนี้ด้วยนะคะยกตัวอย่างเรื่องการค้าอย่างเช่นว่าอยากจะให้มีโซนนิ่ง อย่างเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นถนนสายหนึ่งเนี่ยมีตั้งไม่รู้กี่สิบร้านนะคะซึ่งโชห่วยตายหมดเลยถ้าจะช่วยให้ประชาชนที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการเองหรือคนจนได้เป็นเจ้าของกิจการเองก็ต้องตัดเรื่องนี้ออกไปให้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เซเว่นผลิตทุกอย่างที่ประชาชน ไม่สามารถจะออกมาแข่งขันกับเขาได้เลยนะคะ โซนนิ่งตรงนี้สำคัญมากนะคะฝากท่านกอบศักดิ์เลยค่ะเพราะเราติดตามท่านมาตลอดเหมือนกันนะคะทีนี้มีอีกหลายเรื่องก็คือเรื่องการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีคนท่องเที่ยวมากโดยเฉพาะคนจีนซึ่งมาปีหลังๆนี้เพราะ ดูหนังเรื่องเกี่ยวกับเชียงใหม่ก็แห่กันมาเลยนะคะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีมากมายมหาศาลเลย ดิฉันอยู่ในภาคประชาชนไม่ใช่นักวิชาการเลยแต่ติดตามเรื่องนี้บ้างนะคะคือ คนจีนตอนนี้ที่เห็นปัญหาอย่างชัดแจ้งก็คือเรื่องการมาเช่ารถจักรยานยนต์ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ไม่มีใบขับขี่ที่เป็นของรัฐออกให้ก็สร้างปัญหามากมายแม้กระทั่งชาวต่างชาติที่ไม่มีมามาเช่าจักรยานไม่มีใบขับขี่ตรงนี้มีปัญหาสำหรับจราจรมากนะคะเพราะถ้าเกิดปัญหาชนกันขึ้นมาเราต้องใช้เงินของราชการมาจัดบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ป้าขอเสนอแนะอันหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นชาวจีนหรือคนต่างชาติที่มาประเทศเราอยากจะเช่าเขามีใบขับขี่ของเขาก็ทำใบขับขี่สากล รัฐก็ได้เงินตรงนี้ด้วยเข้าเชียงใหม่นี่นะคะเราไม่ต้องให้เขาสอบใหม่แต่เอาใบของเขามาเปรียบเทียบกันเลย และมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใครที่ไม่มีก็ไม่ให้ ไม่ให้ขับขี่จักรยานยนต์เลยและปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือว่า จราจรบ้านเรามีปัญหาก็เรื่องที่ว่าเมื่อมีปัญหาชนกันหรือไปจับชาวต่างชาติที่ขับขี่จักรยานยนต์ในเชียงใหม่ไม่มีใบขับขี่ก็ไปปรับเขา ในเวลาเดียวกันผู้ประกอบการให้รถเช่าก็จะถูก ไม่รู้หน่วยราชการใดไปบีบขอเงินบอกว่าถ้าไม่ให้ก็จะไม่ให้ทำการค้าทางด้านนี้อย่างอย่างเสรีอะไรทำนองนี้คือมันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวในประเทศไทย เรามีที่ท่องเที่ยวเยอะมากแต่ไม่เคยเก็บค่าธรรมเนียมเข้าเลยตรงนี้ทำให้ประเทศชาติเราขาดรายได้นะคะที่ประเทศอื่นเขาเก็บหมดทุกแห่งตรงนี้จะทำให้เราสามารถใช้เงินที่เราเก็บค่าบำรุงเนี่ยมาปรับปรุงสถานที่ของเราให้ดีขึ้น อย่างเช่นเชียงใหม่ คนจีนก็ถือโอกาสที่ว่าประกาศโฆษณาว่ามาเที่ยวเที่ยวประเทศไทย ศูนย์บาท ก็คือเข้าไปชม ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือน้ำตกหรือที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่เสียเงินเลยคนก็ยิ่งแห่กันมาเยอะมากตอนนี้เราต้องใช้เงินตรงนี้ของรัฐบาลนะคะมาควบคุมดูแลเรื่องนี้อันนี้ขอให้ฝากด้วยนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แรงงานต่างชาติขอเสริมคุณปราบเมื่อกี้ แรงงานต่างชาตินี่นะคะดีเหมือนกันที่มาช่วยเราแต่ไม่ใช่มากเกินไปและไม่มีการควบคุมทุกวันนี้ที่ถนน ทางไปโรตัสนะคะปกติ แรงงานต่างชาติเนี่ยจะต้องไปทำ พาสปอร์ตใช่ไหมคะขึ้นตรงกับนายจ้างคนไหนก็ต้องทำคนนั้นแต่กฎหมายตรงนี้ไม่มีการบังคับใช้เลยคนงานต่างชาติที่อยู่ตามถนนเนี่ย ที่จริงเขาต้องอยู่กับเจ้านายไม่สามารถที่จะออกมาเล่หาแรงงานตรงนี้และก่อให้เกิดอะไรรู้ไหมคะ มาเฟีย ทางด้านแรงงานตรงนี้ ว่าเสนอว่าประเทศไทยหรือคนไทยเราหรือรัฐบาลต้องตั้ง คล้ายๆว่าเป็นศูนย์ที่จะดูแลแรงงานต่างชาติด้วยตัวเองไม่ใช่ให้พม่ามาตั้งศูนย์ของเขาเองแล้วเขานี่คือความมั่นคงของชาติด้วยนะคะมีจำนวนมากมหาศาลเกินไปมีอะไรเกิดขึ้นมา สองพัน ปล่อยแล้วไม่มีใบก็ได้หรือพันเดียวก็เอาแล้วตำรวจเอาแล้วปล่อยก็มาเกลื่อนกลาดอยู่ทั่ว เชียงใหม่เลยก่อปัญหาให้เรามากแล้วแล้วก็สมมุติว่า พวกนี้มีใบ พาสปอร์ตแต่ไปหางานตามถนนนะคะถ้าเราอยากได้คนงานเราหาคนไทยไม่ได้เราไปรับเข้ามา ตำรวจไม่จับตอนที่เขายืนอยู่ตรงนั้นแต่พอเราเอาขึ้นรถมาปุ๊บเอาออกไปตำรวจไล่ตามจับเราและปรับเราแล้วค่ะอันนี้เป็นปัญหาขั้นพื้นฐานมากๆเลยนะคะที่เมื่อกี้ท่านตอบศักดิ์พูดถึงเรื่องคนจนและในหมู่บ้านป้าเห็นด้วยป้าป้าก็ติดตามเพราะถือว่าอายุก็เยอะแล้วตอนนี้ก็ทำงานให้ภาคประชาชนค่ะก็ขอฝากนะคะว่าเรื่องพวกนี้ทำให้คนจนทำให้คนไทยค่ะและกฎหมายที่ออกมาใหม่ๆแล้วประชาชนในชนบทไม่ทราบขอหาวิธีหรือหนทางที่จะนำเรื่องกฎหมายพวกนี้ให้ประชาชนในชุมชนต่างๆได้รับทราบถึงสิทธิ์ที่เขามีและสิทธิ์ที่เขาจะเรียกร้องได้นะคะเพราะทุกวันนี้กฎหมายก็คือกฎหมายรู้ก็แก่พวก ทนายหรือนักกฎหมายแค่นั้นประชาชนไม่ทราบเลยมีวิธีไหนที่จะนำเรื่องนี้สู่ภาคประชาชนได้อย่างเต็มที่ขอฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมให้ท่าน